ไปโรงเรียนแล้วมักเปียผม
โดยมาหอดเรียนเลยวันนี้มาแก้ผม
มาแก้ผมแล้วมันกูด
โดย
มักกูดใช่บ่
บ่
แน่ตัดพอดีแล้วสมัยหักว่าแล้วมันจังหนุ่งพอดีหนุ่งพอดีหนุ่งพอดี มันบ่ฮ้อนยำฮ้อนเด้
ตัดผม
สิพาน้องเตี้ยไปตัดผมเสริมสวยพี่น้องปะ
ตัดปลายมัน
เออตัดปลายออกมันพอดีงามเนาะอ่ะไป่ะป่ะจ้ะไปขึ้นรถผู้แลนขึ้นทางหน้ารถผู้สิหับเพิ่นไปตัดผมพี่น้องกินข้าวเสริมสวยเนาะซื้อสุดใหม่
ฮ้อนดีเนาะ
แม่นฮ้อนฮ้อนฮ้อนอีหลี40 องศาพี่น้องเอ้ยอ่ะขึ้นขึ้นน้องเตี้ย
เตี้ยนั่งหน้าบ่
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สักคืนเลยพี่น้องเอ้ย
เออนั่งหน้า
เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเนาะเออโอเคนั่งรถลูก
นั่งนั่ง
ไป
ทานลายดีเนาะ
แม่นน้องเตี้ยยังบ่ฮู้ได้นี่สิมาเซอร์ไพรส์เป็นตู้เด่น
ยังบ่ฮู้บ่
สิพาไปตัดผมกินข้าวซื้อเสื้อผ้าพี่น้องซื้อเสื้อผ้าเออหักบอกให้ซื้อเจ็ดชุดเจ็ดมือเลยเพิ่นว่า
อ่าโต
เออเลยเปลี่ยนกันแล้วก็ซื้อเด่นนะหักนะหักชุดกิตตอกกิตติยังก็ว่าไปชุดการ์ตูนการ์ตูนเนาะชุด
น้องเพิ่นก็เป็นยังเด็กน้อยเนาะ
แม่น
มันจะไปพ่อโอ้งามสำคัญมือเขาซื้อไปน่ะเนาะ
แม่น
สุดท้าย
และเพิ่นก็เนาะ
สุดงาม
เพิ่นก็น้อยก็น้ำคิงไปหักว่า
โอ้ย
เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มีหน้าอึกใส่ไปคือเด็กน้อยก่อนเพิ่นว่า Hello, good morning, how are you?
ตื่นแล้ว
How are you? จักอยู่ว่า how are you นะสบายดี
สบายดี
แกยังอยู่ลูกอันนี้
เด็ดพระคม
อ้าวหูยลายว่าพระคมน่ะเอาฝากซอกกึ่มบ่เลยจังใดฮะฝากซอกกึ่มบ่
เจ้าสิไปเฮ็ดเมนูหยังเจ้าเด็ดผักผมนี่
เอาไปลวก
เป็นลวก
ลวกกิน
กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
หลังจากที่เขามาหาน้องอันกำลังสิว่าลงมะนาว
เออ
มาหาน้องอันเตี้ยเมื่อนั้น FC ก็ทักเขามาว่าน่าฮักหลายเพิ่นว่า
น้องเตี้ย
ดีใจที่เซากึมเขามาถ่ายน้องเพิ่นว่าก็ขอบใจเนาะที่ FC คอมเมนต์รับชมติดตามเขามาเนาะพอได้เฮ็ดหยังน้องเตี้ยอันไผเฮ็ดหยังอันอยู่บึ้มๆอยู่นั่นน่ะพี่แจน่ะ
ลุงมาทางป่า
โอ้ทางป่า
ลุงคนใดลูก
โอ้ย
ลุง
เด็ดซอยบ่ให้
ฮะลุงหยัง
เขาเอิ้นเราบ่ได้เอิ้นลุงเอิ้นไอ้ป้อม
มึงรูปปิดหลังมาดูผมยาวส่วนใดเออ
ผม
ตะกี้คือและเพียงก้นหาไปประตูตัดออกควรหล่นเลย
ตัดออกหัวหล่นเลย
ไผซื้อให้สุดกระโปรงคืองามแท้
ขอหาย
ไผเอาให้
ป้า
เออ
ผักอันนี้มีหนามได้นี่
มีได้ตุ
เนาะ
ผม
เออพอจังเห็นเอาแบบใดจะเอาแบบใดสิเด็ดซอยนี่
เอาน้ำออก
เอาน้ำออกซื้อบ่มันคือแก่ได้มันกินได้บ่
เออมันกินได้บ่นี่ เอาแต่เก่ามันคือบ่ได้มีน้ำเลยจังกินได้ค่ะตัวมีน้ำ
อันนี้มันแก่ได้ครับ
ตัวมีน้ำกินบ่ได้น้องเตี้ย
อันนี้พะคมตัวบ่มีน้ำนะมันเป็นพะคมเผา
อืม
เออหูอีกจักก็สกึมสกึมนี่เก็บมาแล้วกินเรียบ
อีกเนาะ
ตัวบ่มีน้ำ
เลยเอา
กินเรียบกินเรียบ น้องเตี้ยอายุ8 ปีเนาะ
เลย
เออบริซื้ออาหารเสริมชูงเพิ่นกินก็อยู่ห้านสกึมมีอยู่ ที่สกึมขายกับพี่จีน่าน่ะกินบ่ลูก ยามกินซอเม็ดแรงเม็ดจังสูงเนาะ
สูงคือข่อยสูงบ่ข่อยว่าเจ้าว่าข่อยสูงบ่
แม่น
สูง
สูงบ่
แต่กี้แล้วจะเคยเจ้าเขาเจ้าว่าจีเชิงวงกิตไฟเอาหัวจะ
หัวตำสังกะสีบ่นั่นเลย ให้สกุลซื้ออาหารเสริมให้เด้อ
อืมกินเลยสูงใช่ไหมตู้เจ้าน่ะ
ไม่ตู้เจ๊กเราไปใส่
แล้วบอกเจ้าแล้วบอกข่อยสิมาหา
บอกแล้ว
บอกว่าในใดแน่เอ้า
บอกว่าจะเกิมจิมาหาได้เหรอ
แล้วข่อยสิพาเจ้าไปใส่แล้วเว้าอยู่บ่
ไปซื้อเครื่องเหรอ
ดีใจบ่
ดีใจ
เคยอยู่บ่เคยมีไผพาไปอยู่บ่
เคย
ไผพาไป
ลุงเหิม
เออบัดนี้มีเสากึมเนาะบ่ได้เสากึมบ่ได้มีแต่ซื้อเครื่องได้
อืมมีหลายอย่าง
มีหลายอย่าง
แต่บ่บอก
อืม
เพราะว่าเจ้าฮู้แล้วซื้อเครื่องกะตอนแรก
ฮู้แล้วบ่จักบ่มีหยังแน่บ่แล้วบอก เนี่ยแม่จะบอกหน่อยได้ฮะ
มีล่อ
ดีรออีกโอ้โห
เอ้า
ฮู้แล้วบัดนี้
ฮู้ว่าได้เนาะว่าสิเซอร์ไพรส์อยู่กะ
มีรออยู่อยู่น้ำสิ่งที่น้องเตียกได้เนาะ
เลย
ดีใจบ่
เลย
เด้อสิเว้าเมื่อนี้น้องเตี้ยได้รางวัลสองสันตู้เด่น
โดย
คือว่าเมื่อหลังจากที่เขามาถ่ายคลิปน้องเตี้ยเนาะ
โดย
ที่หาเขาให้เขามาผู้ใหญ่ใจดี FC หลายๆคนก็เห็น เพิ่นก็น้องเตี้ยนี่นะหักขยัน เพิ่นก็เลยว่าเชียร์ให้เฮานี่เขามาช่วยเหลืออีตนน้องเตี้ย
โดย
น้องเตี้ยเป็นคนขยันอะไร
มีอย่างแน่สาวกึม
ก็คือว่าเพิ่นว่าให้เฮาไปพาเป็นเตี้ยไปตัดผมเนาะ
ตัดผม
เฮ็ดเสริมสวยตัดผมไปโรงเรียนแบบผู้ที่มัดได้หั้นนะเป็นนักเรียนน่ะเนาะ
จะมัดได้เลยนี่
บ่แต่ตัด
มัดได้แต่ว่าให้
มันยาวโพดแมน
ให้มันยาวโพดให้มันพอดีงามๆ
ผู้ดีงามผู้ดีทรงบล็อกหั้นนะ
ทรงบล็อก มันจังบ่ฮ้อนเดี๋ยวนี้ยาม
มันบ่ฮ้อนยามฮ้อนแมน
ตัดออกอีกนิดนึง
หน่อยหนึง
เฮาอยากกินแต่ปลายเฮา
ฮะ
เฮาอยากกินแต่ปลายมัน
เกียนตะปายเออได้ได้กินตะปายก็ได้ แล้วก็สิเพิ่นให้พาจะไปซื้อเสื้อผ้า
เออ
เจ้าว่าถ้วยโดยจักสุดจะซื้อเสื้อผ้า
บ่จัก
ให้ถ้วยอ่ะให้ถ้วย
เออ
ให้จะถ้วย
ให้เจะถ้วยเบิ่งอ่ะ
ให้ถ้วย
บ่จัก
เอาถ้วย
อัน3 4หรือว่าฮอต10สุดหรือว่า5 6 7 8แบบนี้เจ้าก็เว่าเอาเจ้ามักส่ำใดว่าเท่าใดอ่ะมื้อนี้
เอาคอยถามเจ้าอาทิตย์หนึ่งมีจักมือเอา
ฮะ
อาทิตย์หนึ่งมีจักมือ
อาทิตย์หนึ่ง 7
7 มื้อ
โอ้เก่งเก่งเก่ง
เจ้าจะได้สุดสำนั่นแหละ
ใส่มือละสี
ซับกัน
ใส่มือละสีเลย
เอหักบอกว่าซื้อตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักมีมิกกี้หมอมีกี้เมาส์มีสโนวงสโนไวท์มีอิหยังกะว่าไปเนาะ
อืม
มี
ส่งแค่แวนะ
ฮะ
ส่งแค่แวนะ
อิหยังก็
ส่งแค่แวขันยาวหน่อยวะ
แบบขาสั่นขายังขาสั่นนะเด็กน้อยใส่หนาหักตะมุตะมิอ่ะนะให้เจ้าหนุ่งนะสนะ
อืม
ขอเราให้ซื้อ7ชุดเราอะ
เลย
แล้วก็
มีสายลุง
มีสายลุงบ่จะมักได้สายลุงบ่ น้องเตี้ยนตัวน้อยนี่เนาะน้องเตี้ยน
น้อยดิ ไม่ได้เป็นแต่แพงนะ เป็นบ่ไปว่าเมื่อเป็นลูกข่อยไปบ่
เดี๋ยว
อีกกี่ห้องตู้
นั่นได้ตู้คำ คอยมาน้องเตี้ยอยู่ถ่าเชโน่แล้วจนพี่หอยเมื่อกำลังมากำลังเมื่อมาเอา อันตู้คำโทรมาเนาะตู้จิต
ตุกคำโทรมาบ่ เพิ่นฮอดใส่แล้วเดี๋ยวนี้
กำลังสิไป
โอ้
คือว่า สิให้ซื้อสิพาจะไปตัดผมเสริมสวยแล้วก็ซื้อกิฟให้เจ้าพ่อม หนีบผม จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบแมน
ไม่หนีบผมเนาะ อืม
ให้บอกบริมีกิฟหนีบผมค่ะอวยมาดูค่ะอวยมาดูค่ะ
มีแต่ยางมัดเอา อ้วยมาอยู่ทางหลังอ้วยเออไผเปียให้นี่งามแท้นี่
ฝน ผมดกเนาะ
บ่
ฮะ
ไผเปียให้นี่
ไม่ตู้
แม่ตู้วะ
โดย
เด้อ
ดีใจบ่สิได้ไปหลายอย่างเลยมื้อนี้
งามแท้
ดีใจ
เนาะ จัดชุดใหญ่แต่เก่าก็เกิดมาก็บ่เคยได้บ่รู้หลายๆอย่างไปสิ
โดย
ฮะ
ฮะ
เคยได้บ่วะสิ
ฮะ
บ่เคยได้เนาะ
โดย
ชุดใหม่7ชุดสิได้นี่ก็ดีใจบ่
ดีใจ
ครั้งแรกในชีวิตคือกันอีกเนาะ
โดย ตะกี้ลุงเงิบซื้อให้3ชุด
3ชุด
สามสุด
อันนี้ก็เพิ่นคนเอามาให้บ่นี่นะ มือสองบ่ หรือมือหนึ่ง
บ่จัก
บ่จักเนาะ <coughs> แพ้พาไปซื้อซะนี่
ขอให้
โนเขาเอาให้ เจ้ามักสีใด
ฮะ
เจ้ามักสีใด
อะไร
แบบเจ้ามักเสื้อผ้าเจ้ามักสีใด
สีบัว
สีบัวโอ้เด็กน้อยผู้หญิงนี่ต้องอันดับแรกเลยเนาะคือสีบัวสีชมพู
สีชมพูเนาะ เป็นตาหักเนาะไปเก็บเองบ่น้องเตี้ยประคมนี่
ไม่ตู้เก็บมาแต่เทิงพุ่น
โอ้
เก็บองป่ามากิน
อืม
โอ้ยรถเข็นก็สิได้บ่น้องเตี้ยดีใจเลยเนาะ ดีใจบ่ลูก
ดีใจ
แต่ส่วนเขารถเข็นอาจ จะมามอบมือใหม่ตู้คำตู้เด่น
โดย
อาจจะแจ้งไว้แล้วก็ซื้อผ้าไปซื้อชุดเสริมสวยตัดผมก่อนมือนี่
โดยเนาะ
แต่หลังจากที่เฮามาพาน้องมะนาวมาแต่หาหมอซื้อมาแต่ไทยเลยมันจัง เอาตัวดีให้เพิ่นน่ะนะ
โดย ล่ออยู่เฮานี่บ่
แม่รออยู่แบบคือนั่นแหละคืออันว่าเจ้าให้คอยเบิ่ง
แบบนั้นเนาะ
อันรออยู่เป็นทางผู้ใหญ่ทางอเมริกาคือกันเป็นพ่อหักพุ่นน่ะ
โดย
สายใจดีเพิ่นเห็นคลิปน้องเตี้ย เพิ่นว่าน้องเตี้ยจะได้หยังโยจะได้ดินปลูกเฮือนแล้วว่ะหากเพิ่นกับบ่มีนะเพิ่นก็ซอยได้ซ้ำซอยเพิ่นก็ว่าเออบ่เป็นหยังสาวกึมก็ขอบมกขอบใจเพิ่นเนาะ
<laughs> โดย
ที่เพิ่นหักเมตตาน้องเตี้ยให้
โดย
ในสิ่งที่น้องเตี้ยอยากได้เนาะ น้องเตี้ยกะมื้อนี้ก็ดีสาวกึมก็ดีใจแทนเจ้าได้น้องเตี้ย ที่น้องเตี้ยกะ
เฮาไปเรียนกูมื้อนี้ก็ขี่รถถีบไป
รถถีบใช่ลูก
อืม ผู้รถถีบกับสีบัวอยู่เฮือนผู้
รถถีบ ใครซื้อให้เจ้าน่ะ
บลี่
โอ้รถถีบ
เออบริซื้อรถถีบให้
โดยจะเฮิงแหละเป็นปีแล้วจ้ะ
อืม
เออเป็นปีแล้วพี่น้องผู้จอดอยู่เทิงเทียงผู้
อืมเป็นปีเลย บัดเอาลงได้เดี๋ยวให้เอาลงให้เจ้านะ
เนาะไว้เทิงแท้ผู้
ประตูบ่ขี่ไปเองเน่บัดประตูบ่อยู่ให้เอาลงให้ซ้ำย่างเอา
รถถีบผู้รถถีบผู้
เป็นป้า
ไปนำป้า
ไปยังเคยไปว่าอยู่เทิงเทิงเนี่ยลูกไปยังน่ะ
เนาะ
เอาไว้แล้วมันตีนหัว
เออเอาตีนหัว
มันตีนหัว
หักกับหัวบ่
คือว่ายังมันเก่าสำหรับว่าอยู่เทิง
หัวจะเฮิงแล้ว
เอาขี่ไปโรงเรียนจังไดบ่ตีนหัว
เป็นน้ำป้า
เป็นนำป้า
โดย
รถถีบไปตีนหัวเนาะได้แต่จอดไว้เบิ่งบัดนี้
โดย
FC คอมเมนต์มาหลายตู้เด่นเลยว่าน้องเตี้ยนี่แต่เฮิงๆเลย ถ่ายคลิปยังบ่ได้มีการช่วยเหลือ
โดย
คือผู้อื่นเขาก็อีตนน่ะนะ
เนาะ ยังบ่ทันได้ไป มีข่าวดีเรื่องดินเรื่องหยังเลยเนาะ
อืม
เพราะว่าน้องเตี้ยนี่สำคัญเลยอยากได้ดิน
ปลูกเฮือนบ่ลูก
ปลูกเฮือน
ตะกี้เฮาบ่ได้เห็นเจ้าได้ตอนมาวันโคก
เจ้าไปอยู่แท้จังบ่เห็นข่อย เนาะข่อยก็บ่เห็นเจ้าจักเทื่อ
โดย
เนาะ
เฮาไปลิ้นอยู่เรือนลุงเทิมบ่เทื่อกัน
โอ้ไปไกลแท้
บ่ได้ไกลข้างวัดนี่
ข้างวัด
โดย
ไปยังไปเล่นนะ
ฮะ
ไปเล่นยังความหมายมันนะ
ไปลิ้นน้ำ เรา
มีเด็กน้อยบ่มีหมู่เด็กน้อยหลายบ่
เด้แม่เฒ่าเพิ่นมาสบายดี
มีลูก
เออสบายดีเด้
แม่เฒ่ามานั่งใกล้ๆแน่
อ
มานั่งใกล้น้องเตี้ยแน่
โดยอ้ามานั่งอยู่พี่
ยังไงนางได้
อ่า
สิพาน้องเตี้ยไปตัดผมเสริมสวยได้มื้อนี้
อืม
โดย
ซื้อกิบ
จื้อ มาบัดนี้ยังบ่จื้ออยู่บัดนี้เนาะงามขึ้นเด้บัดนี้เปลี่ยนเครื่องเลยเอาสีบัวบัดเลย
โดย
สิพาไปซื้อกิบซื้อเสื้อผ้าใหม่7ชุดเพิ่นว่าไปเปลี่ยนไว้นุ่งเพิ่นว่า
โดย
เดือนหนึ่งก็มี30มื้อ
อืม
นาน
ถ้าว่าลงท้ายด้วยคมเน่มันก็มี31เด้อ
โดย
ลงท้ายด้วยคมมี31
แม่เฒ่านี่คือสิบ่เคยตีใครให้หลานจักเทื่อเนาะ
โอ้ยแพงคืออย่างไงหลาน
แพงเนาะ
แพงกว่าลูก
<laughs> รู้จักความซับ
แพงกว่าลูก
เฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดหยังก็เป็น
เป็นในตอนเช้านี่แกปุ๊บไปทางอยู่ปลายไม้ ทางฮอนลงตกมัน
เมื่อเช้านี่แหละเฮาลงนะเฮาขึ้นอุ้มมันน้ำแดงเต็มเฮา
ขึ้นไปยังหมดขึ้นไปเอายังน่ะ
อืม
ขึ้นไป โยมอุ้มลง
อุ้มลงยังอะน่ะ
อันพุ่มไม้นี่บ่
โดย
เครือบ่มันมีเครือแหละเจ้าขึ้นไปตัดแหละ
เพื่อจองลายแล้วมันบ่ลงแล้วเป็นหยอกมันลง
โอ้เครือจองลายเออโยก
เจ้ามีบ่น่ะ เจ้ามีบ่อันว่าอันเจ้าหาได้บ่ไข่มดแดงน้องเตี้ย
หาได้
หาอยู่ไส
หาแถวนี้
ได้เชยบ่น่ะ
ได้อยู่เถอะ
หลายบ่
บ่หลายปานใด
ส่ำใดน่ะ
ประมาณฮอดถ้วยน้อยหนึ่ง
ถ้วยน้อยหนึ่ง
เออได้ส่ำนะ
ถ้วยหมากตูม
ก็เดี๋ยวหลายสิให้หาให้ซื้อน้ำสิไปต้อนแม่จีน่ามื้ออื่นไปหมกไปฮื้อนี่
เนาะ เจ้าหาทันบ่สองมื้อนี่
ทางนี้มันบ่มีจ้ะ
บ่อยากทันปานใด
เนาะ
มันบ่อยากมี
เออ ลืมถาม เวลาน้องเตี้ยใส่น้ำ ซื้อใส่อยู่ไส ไปเอาน้ำใส่มาใส่ น้ำหยังลูก
น้ำสาง
น้ำสาง น้ำก๊อกนี่บ่
โดย
เพิ่นทั่งให้บ่ เฮาโยมมาบ่เวลาเฮาไปเอาน่ะ
โดย
ก็แล้วก็โยมมาเนาะ
บางเทื่อก็บ่ได้โยม
เป็นไงเฮ็ดได้ลูก
เนาะ มีไฟ
โอ้ มีไฟ มีน้ำไดเนาะ
มีไฟเนาะ มีได
โอ้ เอ้ย หาคนถามมาน้องเตี้ยใส่น้ำอยู่ไสเพิ่นว่า
แต่ว่าบ่แม่นของเฮาดอก
บ่แม่นของเจ้าเนาะ
ของไผซะ
ของเจ้าของดิน
ของเจ้าของดิน
เออ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เฮาใช้เนาะ
ใส่นำเพิ่น
ใส่นำเพิ่นแน่เนาะ เฮาอยู่ดินเพิ่น
ค่าไฟก็เสีย
โดย
ค่าไฟก็เสียเอาเอง
โดย
เออ ค่าไฟแพงบ่เดือนหนึ่ง
ประมาณ
90
90 95
น้องเตี้ยจักความนะ เว้าเป็น เว้าคือผู้ใหญ่เนาะ จักฮอดค่าไฟ
ตะกี้
ฮู้เบิดค่าฟืนค่าไฟ ฮู้เบิด
40 ตะกี้
คือขึ้นแท้ซะ
มันขึ้นแล้ว
เออ ล้อใหม่ก็สิได้ เสื้อใหม่ก็สิได้บาดนี้
โดย ได้ ยังก็ยังขาดนั่น <laughs> ขี่รถเขาเนี่ย เวลาเขาให้เดี๋ยวเขาก็บ่ได้ขี่
ขี่รถตัวใด
ขี่รถจักรเขาเนี่ยไปเฮียน
เออ
เฮียนอยู่ไส ไกลบ่
มาบรรทัดอีหาง
เข้าไปในพุ้นบ่
แม่น ก็บรรทัดอีหาง
จักหลัก
ฮอดบ่หลัก สองหลัก
มันก็ไกลเติบ
หลักปลายเนาะ
ฮอดเวทีกลาง หึ ยับเข้าไปอีกก็เห็น
เวทีกลางเด้ อยู่เดินบรรทัด
มีที่กลางเลย ยับเข้าไปนำครัวฮะ
ก็บ่ได้ขี่
เวลาเขาให้แล้วบ่ได้ขี่บ่
เข้าไปนำครัวน่ะก็เห็น
เจ้าย่างไปบ่บัดนี้
รถไผน่ะเอื้อย
ขี่รถถีบ
รถลูกสาวเพิ่น
ลูกสาวไผ
ลูกสาวพ่อตู้น้องเตี้ย
ลูกสาวผัวใหม่หั่น
แม่น
เป็นลูกติดกับผัวเพิ่น
แม่น
แล้วก็เจ้ามาอาศัยอยู่นำเพิ่นเนาะ
โดย
เวลาเพิ่นใจดีเพิ่นก็ให้ขี่ตู้เด่น
แม่น มัน โดย มันเทแล้วก็แปลงนำกัน แต่ออกกันใส่น้ำมัน
หลักๆนี่คือยังขาดแต่ดินกับรถมอไซค์แล้วบัดนี้ รถจักรแล้วบัดนี้
แม่น
แต่ว่าเวลา
มาไล่ตอนนั้นน่ะก็คือว่าสิดีใจหั้นนะ แม่นที่สุดนะ เพิ่นก็เฮียนก็บอกว่า อยากให้จบ ม.7 แม่ตู้ว่า โอ้ย จบ ม.7 ยังได้บ่มีเงินได้นางว่า
โดย
สิเอาเงินไปใช้บ่ เพื่อเพิ่นว่าขี่รถเขาเนาะ มันเทื่อก็ใช้น่ะ มันบ่มื้อ 20 พันจังได๋ ของนาทีแล้วขี่เชิญไปทุกที่
แม่น
เออ แบบว่าเขา
แม่นว่าสิส่งแต่เขาเฮียน
เออ แบบว่าเขาเติมแล้วขี่ไปเที่ยวไปหลิ้น บ่ได้แม่นว่าขี่แต่ไปโรงเรียนเนาะ
บ่เสียงเราบอกว่าใส่จนเต็มถังแล้ว ໃສ່ຫຍັງໃສ່ ເຂົາກໍຂີ່ຫຼິ້ນເລີຍ.
ໂອ້
ຫວນໄປຫວນມາຢູ່.
ເຂົາບໍ່ໄດ້ໃສ່ ແຕ່ວ່າໄປສົ່ງເຮົາເນາະ ມັນກໍບໍ່ເປືອງຄັນສົ່ງແຕ່ເຮົາເນາະ.
ຄັນສົ່ງແຕ່ນີ້ ຄັນເຕັມຖັງມີຢູ່ທິດໜຶ່ງ ມັນບໍ່ໄດ້ໄກເດ້.
ກໍແມ່ນ ຄັນແມ່ນວ່າລົດເພິ່ນເອງ.
ແຕ່ເວລາເພິ່ນຢາກຮ້າຍ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ເຮົາຂີ່ອີກ.
ໂດຍ.
ເວລາອາໄສໝູ່ມັນຍາກໄດ໋ ຕູ້ເດັ່ນເດ້.
ແມ່ນໆ.
ຍາມໝູ່ໃຈດີກໍໂອເຄຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ຍາມໝູ່ໃຈຮ້າຍກໍຫ້ວຍ ເຮົາພໍນ້ຳຕາຕົກແຫຼະ ເຮົາໄປອາໄສໝູ່ເນາະ.
ຕົກກໍໄຫ້ໄປແລ້ວມື້ນະ. ຢາກໄປຮຽນ.
ໃຜ?
ໄປໂຮງຮຽນ.
ເພິ່ນນີ້ແຫຼະ.
ນ້ອງເຕ້ຍນີ້.
ນ້ອງເຕ້ຍບໍ່ລູກ?
ນ້ອງເຕ້ຍນະ ໃຫ້ຢາກໄປ.
ເຈົ້າໄຫ້ຫຍັງ ເວົ້າສູ່ສາວກຶມຟັງດູ ເຜື່ອຜູ້ໃຫຍ່ໃຈດີເບິ່ງເວົ້າດູ.
ເຮົາຢາກໄປຮຽນ.
ຢາກໄປຮຽນ.
ແລ້ວເປັນຫຍັງບັດນີ້?
ແຕ່ວ່າ
ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ຂີ່ລົດໄປນຳບໍ່?
ໂດຍ.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໃຫ້ຂີ່ໄປນຳ?
ແລ້ວກໍພໍ່ຕູ້ເອົາລົດຖີບລົງ ແລ້ວກໍພໍ່ຕູ້ລາວກໍຖີບໄປສົ່ງ.
ເອີ ຂີ່ຖີບໄປສົ່ງ.
ໂດຍ.
ອັນນ່າ ເປັນຫຍັງເພິ່ນຈະບໍ່ຂີ່ລົດຈັກໄປນຳອັນນັ້ນນະ?
ເພາະວ່າເພິ່ນຮ້າຍເນາະ.
ມັກເພິ່ນຮ້າຍ ມັກເພິ່ນດ່າ.
ດ່າ.
ໂດຍ. ຈັກໜ່ອຍເບິດເດືອນນີ້ກະ ເພິ່ນກໍຊິເອົານຳ 150,000.
ຄ່າຫຍັງ?
ຄ່າຂີ່ ຄ່າເພິ່ນໄປສົ່ງ.
ເອີ.
ຄ່ານ້ຳມັນ
30 ມີເພິ່ນ
ຄ່ານ້ຳມັນ
30 ມື້ນະ.
ກະເກັບເອົາອີກແສນ.
ຄ່າໄປສົ່ງກໍມີ ຄ່ານ້ຳມັນກໍເຕີມໃສ່ອີກ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຄ່າໄປສົ່ງນະ 150,000 ວ່າຄ່ານັ່ງລົດເພິ່ນນະນະ ຄ່າລຸຍຮຽນເພິ່ນນະ ຕູ້ຄຳ.
ບັດນີ້ມັນຫັກມັນເພກໍແປງອີກ.
ແປງອີກຜູ້ລະ 150,000.
ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ໃສ່ລີນອີກ ລີນກໍ
ໃສ່ລີນກໍຫານກັນອີກ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ທັນໄດ້ພໍທິດກໍແມ່ນໄດ້ໃສ່ລົດລີນ. ເປືອງລີນ. ບາດເພິ່ນຮ້າຍກໍຄືເວົ້າແຫຼະ ເພິ່ນກໍບໍ່ໃຫ້ຂີ່ ເພິ່ນກໍຢາກສົ່ງແຕ່ຫຼານເພິ່ນ.
ເຮົາບໍ່ມີກໍຈຳເປັນຕ້ອງໄດ້ເສຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເພິ່ນເວົ້າສ່ຳໃດກໍຕ້ອງໄດ້ເສຍເນາະ.
ບາດເພິ່ນເວົ້າໄດ້ຫຼາຍກໍແບບວ່າໝຸ່ນຢູ່.
ເຈົ້າຫາບໍ່?
ເອົ້າ ມັນເປັນລົດເຂົາເນາະ ຫຼານໂທກໍຢາກໄປຮຽນນັ້ນ. ພໍແລ້ວມັນຢາກໄປນະ ບອກວ່າຢ່າຊະນາງເອີຍ ເນຍ ບໍ່ຮຽນກໍຢ່າ. ເອົາ ໜ່ວຍລົດເຮົາ ລົດເຂົາ.
ໂດຍ.
ແຕ່ບັດເຂົາດີກໍຄືເວົ້າແຫຼະເນາະ ອີຫຍັງກໍກິນນຳກັນ ບັດເຂົາບໍ່ດີກໍຫ້ອຍ ຄືມື້ນັ້ນແຫຼະ ເອົານ້ຳໃຫ້ຊື້ ເຂົາກໍຍັງໃຫ້.
ເອົານ້ຳໃສ່ນະ?
ເອົານ້ຳ ນ້ຳໃດແຫຼະ ເປັນມາກໍຄືທີ່ແຫຼະ ມັນແບບວ່າໄປຍູ້ອອກມາຊິມາຫົດຜັກ.
ເອີ
ຍູ້ຫົດຜັກແລ້ວບັດມັນບໍ່ໄປເອົາຊາດປຸຍນະ ມາເອົາປຸຍນີ້ໄປເຮືອນເຂົາ.
ໂອ້
ເຂົາເລີຍຮ້າຍ.
ຮ້າຍແລ້ວ.
ຮ້າຍອີກ.
ຮ້າຍແລ້ວ. ມຶງມາເອົາເຮັດຫຍັງ? ໄປສົ່ງຄືນແມ່ ໄປສົ່ງຄືນແມ່ ແຕ່ກໍມັນກໍລໍດຽວໜຶ່ງນະ.
ເດັກນ້ອຍ
ເອົາໃຫ້ເນາະ.
ເດັກນ້ອຍເນາະ ກໍບໍ່ຮູ້ນະ ເດັກນ້ອຍ
ບໍ່ຮູ້.
ເດັກນ້ອຍບໍ່ຮູ້ ຄັນຜູ້ໃຫຍ່ກໍຍັງຄິດເຫັນເນາະ.
ນ້ອງເຕ້ຍຖືກຮ້າຍແລ້ວເປັນໃດ?
ເປັນໄດ້ລູກ?
ຮະ?
ຮ້າຍກໍນັ່ງໄຫ້ຢູ່.
ໄຫ້ບໍ່ເຈົ້ານະ?
ໂດຍ. ເພາະວ່າບັດເຮົາຄືບໍ່ໄດ້ຂີ້ຖີ່ ເຂົາຄືຂີ້ຖີ່ແທ້ວ່າ.
ເອີ.
โตน่ะบ่ได้ขี้ถี่บ่โตน่ะ?
บัดเจ้าได้หยังก็ปันเพิ่นกินสิบ่เจ้านี่?
โดย ปันลูกเขา ขนมกะได้ประมาณสองสามถุง กะปันลูกเขาถุงนึง
เวลาผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมาถ่ายคลิปเนาะ
โดย
บัดที่เขาละขี้ถี่เฮาเนาะ สร้างเป็นคนเฮาก็อย่าเขาลูกเอ้ย เฮาคิดดีเว้าดีทำดี มื้อนี้เฮาก็สิเจอแต่สิ่งดีๆ เด้อน้องเตี้ยเด้อ
กับบ่าวเด่นนี่ก็มาให้กำลังใจ
แม่น
มาให้กำลังใจ
เฮาบ่ต้องคิดหยังหลาย เฮาบ่ต้องคิดว่าเขาบ่ดีกับเฮา เขาเฮ็ดใส่เฮาจั่งใดก็อย่าเขา
โดย
แต่เฮาเฮ็ดดี คิดดี ทำดี เว้าดี มื้อหนึ่งสิ่งดีๆก็สิกลับมาหาเฮา ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็สิแนมเห็นเองเด้อ
โดย
โอเค อ่ะ เว้าหลายพอสมควรแล้ว เดี๋ยวสิพาน้องเตี้ย
มันสิสวย
ไปตลาดเนาะ แล้วก็ไปหาบ่าวซิดอยู่ฮ้านพุ้นแหละ
โดย
โอเค คลิปนี้ก็ให้น้องเตี้ยขอบใจแม่ฮัก อ่ะ
อ่ะ ขอบใจเด้อลูก
อวยพรไปลูก
อวยพร
นบไม้ เอาดีๆ อ่ะ เฮ็ดมา อยู่อเมริกา แม่เซล่า
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อ แม่เซล่าอยู่อเมริกา ที่สิพาน้องเตี้ยไปตลาด และก็ซื้อเครื่องซื้อของให้น้องเตี้ย ให้อยู่ดีมีแฮง ให้สุขภาพเข้มแข็ง ให้อายุมั่นขวัญยืน ให้ร่ำให้รวย สา
สาธุ
สาธุ
ขอบใจเอื้อยเซล่าเช่นกัน ให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแฮงเนาะ
ขอบใจเอื้อยฮักเนาะ
ตู้เด่นเนาะ ให้เพิ่นมีสุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวย ร่ำรวย เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทร อายุมั่นขวัญยืน ให้น้อง ให้จุเฮานี่แหละ เทื่อเพิ่นมาปีหน้าก็สิได้มายามน้องเตี้ยอยู่ดอก น้องเตี้ย โอเค ไปกันเลยลูก ไป สบายดี สบายดี อ่ะ ฝาก FC ทุกคนกดติดตามกึมแหน่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวกึมแหน่ เป็นกำลังใจให้สาวกึมกับทีมงานปันสุขเด้อพี่น้องเด้อ ไปน้องเตี้ย ไปขึ้นรถเฮา ผู้จอดอยู่ผู้ เดิน คลิปคลิปนี้สาวกึมก็ฝากไว้ส่ำนี้
เดิน
พบพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สบายดีน้องเตี้ยลูก สบายดี สบายดีน้องเตี้ยผู้น่ารัก พริกขี้หนูมากเลยเธอ ชุดแดง ชุดแดง